คุณยายคะ คุณยาย คุณยายจะทำอะไรอยู่นะ เอ๊ะ ช็อกโกแลตใครมาทิ้งไว้ตรงนี้น่ะ ท้องก็ร้องชะมัดเลย ขอเอาไปกินแล้วกันนะ เฮ้ย เอาไปเผื่อคุณยายด้วยดีกว่า ท่าทางจะหิวน่าดู โอ้ย เมื่อไหร่ฉันจะหายตาบอดเนี่ย สงสารหลานชะมัดเลยอะแต่ว่านะ การลำก็จะมาแล้วนี่นะ เอ้า แก้วตกซะงั้นนะอยากจะให้หลานฉันพ้นจากความลำบากจังเลย
ฉัน
ครอบครัวของเราอยู่ด้วยความลำบากยากจน คุณยายทำอะไรนะไม่ต้องทำอาหารแล้วนะ หนูไปหากับข้าวมาให้คุณยายเอง
อ๋อ
แล้วหนูไปสมัครงานมีคนรับแล้วนะ ใครจะมารับแกอายุก็ยังไม่ถึง ยาย คุณยายไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นนะคะ หนูจะหาเงินมารักษายายเอง ตาของยายจะได้มองเห็นอีกครั้งนะ และนี่ก็คือสาวน้อยกาลัม เธอเองอาศัยอยู่ห้องเช่าเก่าๆ และคุณยายตาบอดของเธอเดียวที่ทำให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อได้ก็คือคุณยาย
สิ่ง
ดูเหมือนว่าข้างห้องของเธอนั้นจะเป็นคนที่รวยมากๆ
เธออยู่กับยายสองคนงั้นเหรอ อยากเข้าไปช่วยจัง แต่ว่าต้องไปโรงเรียนแล้วนี่นะ วันหลังค่อยแวะไปช่วยดีกว่านะ
ตอนนี้การำเองนั้นไม่ได้เรียนหนังสือ แต่เธอก็มีโอกาสได้มาทำความสะอาดที่โรงเรียนคนรวย
ฉันได้โทรศัพท์ใหม่ด้วยแหละ
ฉันก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ก็จะซื้อให้ฉันได้แม็กบุ๊กเลยนะ
นี่
พวกนายได้แค่โทรศัพท์งั้นเหรอนี่พวกนายไปกินข้าวกันเถอะ
โห รวยชะมัด
ฉันหิวจะตายอยู่แล้ว
โอ้หิวเหมือนกัน
เอ๊ะเฮ้ย นั้นแท็กมาแล้ว แท็กคิดถึงจังเลย มินยองคิดถึงแท็กมากๆเลยนะ กวาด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 ก่อนแล้วกัน อิจฉาลูกคนรวยจังเลยนะ เขาได้มาเรียนด้วยอ่ะ ฉันอยากจะมีโอกาสจังเลย แต่เอ๊ะ นี่มันหมวกใครกันแน่นะ ค่อยเก็บไปบอกผอ.แล้วกันนะ ยังไงก็อิจฉาเด็กพวกนั้นจังเลยนะ ได้ยืนคุยกันด้วย กลับไปทำงานต่อดีกว่า แม่หนูแม่หนูทำความสะอาดตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปทำความสะอาดตรงนู้นด้วยนะแท็กไปกินข้าวกันดีกว่านะ ฉันรอเธอตั้งนาน
แป๊บหนึ่งนะ
มีอะไรเหรอแท็กหิวแล้วนะ
เฮ้ย คนนั้นนี่นะ นี่เธอ หรือว่าเธอเก็บหมวกฉันได้กันแน่นะ
เอ๊ะ
คือว่าอันนั้นน่ะหมวกฉันน่ะ
คุณหนูลุงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
ครับผม
สงสัยไม่อยากจะให้บอกโอเคเดี๋ยวไปหมวกนายนี่เองเหรอ
อ๋อ
งั้นเอาไปสิอะ
ขอบคุณมากเลยนะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะ
ฉันไม่ค่อยได้ใช้มันน่ะ ฉันให้เธอได้ไหม เอาไปเลยนะ
ฮะหมวกต้องแพงเลยนะเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก เขินชะมัดเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาใจดีจังเลยอ่ะ ฉันชอบเขาจัง นางนี่มันเป็นใครกันนะหน่อย และเมื่อแท็กกลับมาถึงห้องเขาก็พบว่าคุณยายของการำนั้นอยู่ห้องโดดเดี่ยวเดียวดาย เสียงใครอยู่ข้างนอกนั่นนะการำไม่ลูกเสียงการำใช่ไหมนะโอ้ยเจ็บชะมัดเลยเดี๋ยวยายจะออกไปหานะโอ้ยไม่ค่อยเห็นอะไรเลยไปไหนก็ไม่ได้ต้องรอหลานกลับมาก่อน การำหลานยายมาแล้วเหรอ
ฮะไม่ใช่นะ คือคุณยายครับ ผมอยู่ข้างๆห้องนี้นะครับ กาลำงั้นเหรอ ชื่อเพราะจังเลยนะ หลานยายสินะ
หลานยายคนเดียวนี่แหละยายก็คิดว่าเสียงมัน
เดี๋ยวผมไปส่งเข้าไปในห้องนะครับ โอ้ คุณยายอาศัยอยู่แบบนี้นี่เอง น่าสงสารจัง กาลำคงเหนื่อยน่าดูเลยสินะครับ กว่าเธอจะกลับมา
ย ยายน่ะสงสารมันมากๆเลยมันหาตังค์มารักษาตาของยายยายบอกแล้วว่าไม่ต้องก็ได้
คุณยายครับใจเย็นๆครับไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวผมเนี่ยจะคอยช่วยอีกแรงนะครับคุณยายห้ามบอกกาลัมเป็นเด็ดขาดนะครับว่าผมอยู่ตรงข้ามห้องนี้
โอ้ยพ่อหนุ่มตั้งใจดีจังเลยนะอยากจะให้แต่งงานกับกาลำจริงๆยายไม่อยากจะให้มันลำบากแล้ว
เออ โอ้ยายครับไม่ต้องร้องนะครับไม่ต้องร้อง
ยายน่ะพามันลำบากมาตั้งแต่เด็กๆแล้วยายกะลำมาแล้วค่ะ
เฮ้ ผมต้องไปแล้วนะครับคุณยาย
เอาไปแล้วเหรอมาดูอะไรนี่สิหนูได้หมวกมาใหม่ด้วยยายเอ๊ะโอ้คงไปแล้วสินะยายดูสิมีคนใจดีให้หมวกเราด้วยแล้วนะหนูจะใส่ให้ยายนะหมวกใบนี้แพงมากๆเลยนี่แน่ <laughs> ตลกดีนะยายเนาะเห็นยายหัวเราะแบบนี้แล้วชื่นใจจังเดี๋ยวจะพาไปหาหมอตานะจะได้มองเห็นหนูสักทีไงเย้
นะ
และแล้วเธอเองก็ตัดสินใจพาคุณยายนั้นไปหาหมอเพื่อที่จะรักษาตาของเธอเดี๋ยวเราขึ้นสถานีนี้ไปก็ถึงแล้วจริงเหรอ
ยาย เออ
โอ้นั่นไงพอดีเลยนี่เธอ
คนนั้นนี่นะฉันจำนายได้มีอะไรงั้นเหรอ
อ๋อพอดีว่าที่บ้านฉันมีสิ่งนี้แต่ว่าไม่ได้ใช้นะฉันให้ยายเธอ
โอ้ยพ่อหนุ่มคนนั้นนี่นะเออดีจังเลยขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณนะไปล่ะอยากรู้จักให้มากกว่านี้จังเลยนะหลานยายรู้สึกได้ถึงการมีความรักหรือเปล่าเนี่ยสนใจเขาสิท่ายายก็แหมหนูจะไปเอื้อมถึงเขาได้ไงเขารวยมากเลย
เอ๊ะ เอ้ย
ดูเหมือนว่ามินยองเองก็อยู่ในสถานีเดียวกัน
โอ้ยวันนี้จะกินข้าวเย็นกับอะไรแต่เอ๊ะนางนั่นหน้าตาคุ้นๆจังเลยนะเหมือนเคยเห็นที่ไหนกันนะฉันรู้แล้วคนที่แท็กไปยุ่งด้วยนี่นะน้อยฉันกับแกมันคนละชั้นกันฉันเตือนไว้แล้วนะแกรู้จักคนชื่อแท็กใช่ไหมถ้าแกไปยุ่งกับแท็กอีกฉันตีแกแน่จำไว้ด้วยเอ๊ะอะไรกันฉันยังไม่เข้าใจเลย
ดูเหมือนว่ามินนี่นั้นไม่พอใจเธอมากๆเธอนั้นมักจะมีเรื่องตบตีกับโรงเรียนอื่นอยู่เสมอซึ่งเรียกได้ว่าเป็นลูกคนรวยที่นิสัยเสียมากๆดูเถอะถ้าไม่ฟังนะระวังยายแกไว้ให้ดีๆ
คอย โอ้ยยายว่าอย่าไปฟังพวกมันเลยนะลูกนะ
เองรู้จักพวกเขาหรือไงล่ะ
โอ้ไม่ค่ะยายหนูไม่รู้จักด้วยซ้ำ
งั้นก็ช่างมันเถอะ
เราไปหาหมอเสร็จแล้วเราไปกินข้าวกันดีกว่านะยายนะ
เอ้าเจอกันอีกแล้วนะไปหาหมอเสร็จแล้วเหรอโอ้ยเอ๊ะ
จุ๊บ พ่อหนุ่มนี่ตลกดีนะเนี่ยนะอะไรเจ็บไหมนั่นน่ะ
ไม่เจ็บหรอกนะงั้นก็จะไปไหนกันเหรอไปกินข้าวด้วยกันไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงพิซซ่า
ฮะ คือว่าฉันเกรงใจนะ
แค่นี้น่าจะพอกินนะมาแล้วมาแล้วโอ้พิซซ่าหมดอ่ะกินแค่นี้ได้ไหมอ่ะ
โอ้เขาใจดีจังเลยอะไม่รังเกียจพวกเราด้วยดีจังยายนั่นอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหม
ในเมื่อพูดไม่ฟังมันก็ต้องเจอกันบอกแล้วว่าอย่ามายุ่งกับคนของฉันยายของแกได้เสียแน่ๆคืนนี้แหละแล้วในวันนั้นมินนี่เองก็ได้ไปหาแท็กที่ห้อง
บ้าง แท็กอยู่ห้องไหมเนี่ยฉันมาหาแล้วมินนี่เองอุ๊ยนั่งอยู่นั่นไงโอ้คิดถึงจังเลยนะแท็ก
อ๋อมากันทำไมเนี่ยฉันไม่ได้ชอบเธอนะเธอจะเข้าเข้าออกออกบ้านฉันไม่ได้นะขอร้องล่ะมินนี่ทำตัวดีๆหน่อยเถอะฉันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่โอ้เฮ้ ยายคนนั้นเปิดประตูมาทำไมนั่นน่ะ เอ๊ะ
กาลำหรือเปล่าลูกกาลำออกมาแล้วเหรอโอ้ยได้อะไรมากินบ้างล่ะกาลำ
ยายครับผมเจอคุณยายที่สถานีรถไฟนี่นะ
เอ้าไม่ใช่กาลำเสียงผู้ชายงั้นเหรอ
อ๋อผมอยู่ห้องข้างๆนี่แหละครับเฮ้ยเอาข่าวนี่ไปบอกมินนี่ดีกว่ามินนี่ต้องดีใจแน่ๆ
และแล้วดูเหมือนว่าคุณยายนั้นจะตกอยู่ในอันตราย
เฮ้ยไอ้กอนฉันเห็นคุณยายที่อยู่สถานีรถไฟที่มินนี่ไม่ชอบลูกสาวของแกด้วยนะ
หลานสาวหรือเปล่าเดี๋ยวบอกมินนี่ก่อน
เฮ้ยอยู่ข้างห้องนี่เอง
มินนี่ ฉันได้ข่าวเด็ดๆด้วยว่ะ
เร็วๆฉันจะพาไปดูอะไร
อะไรแล้วขออยู่กับแท็กก่อนได้ไหมฉันคิดถึงแท็กมากๆเลยนี่แน่
โอ้ยเธอกลับไปทำธุระเธอเถอะฉันไม่อยากจะอยู่ใกล้เธอเลยนะ
ตีตัวออกห่างฉันอีกแล้วนะแท็กเป็นเพราะนางผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่านะอย่าให้ฉันรู้แล้วกันว่าแท็กน่ะมีคนอื่นเข้าใจไหม
ไปไหนก็ไปเถอะหน้าขอร้องล่ะ
ไปกันเถอะพวกนาย
นี่ฉันมีอะไรจะบอกด้วยแหละ
มีอะไรจะบอกฉันอีกอ่ะ
เธอจำคุณยายที่อยู่สถานีรถไฟกับหลานเธอได้ไหมนั่นน่ะเธออยู่ข้างห้องนี่เองเธอคิดจะทำอะไรหรือเปล่านั่นไง
เอ๊ะคุณยายนี่นะอุ๊ยดีเลยคุณยายค่ะหนูเป็นเพื่อนกับการำเองนะคะ
เอ๊ะ
แต่ว่าการำยังไม่กลับมาเลยใช่ไหม
นี่
ฉันมีแผนดีๆแล้วฟังฉันนะฉันจะล่อคุณยายออกจากห้องนี้มันคอยให้แท็กช่วยนี่เองเฮ้ยหน้าหมันไส้ชะมัด
โอ๊ย เฮ้ยเธอจะทำอะไรนั่นน่ะ
คอยดูแล้วกันอย่า <laughs> คุณยายคะการำโดนรถชนนะ
เอ๊ะ
หลานฉัน
ไม่จริง
นะไม่จริงไม่มีทางการำลูก
คุณยายคะ
หนูจะพาไปดูศพการำนะคะคุณยายออกมากับหนูนะและดูเหมือนว่ามินยองนั้นจะโกหกคุณยายให้ออกไปข้างนอกคุณยายจะทำอะไรอยู่นะคิดถึงยายจังดอกไม้เก็บไว้ให้ยายดีกว่าเดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านไปหายายแค่นี้พวกเราก็มีความสุขกันแล้วกวาดกวาดกวาด
เอ๊ะ
นั่นมันเด็กที่ใช้ไปกวาดหิมะนี่นา
นี่แม่หนู
อันนี้คนใช้ใช่ไหมรู้ไว้ซะด้วยนะคนที่ยืนอยู่ข้างๆฉันเนี่ยเป็นคุณนายคุณนายคะจ่ายค่าจ้างเขาไปได้เลยนะคะ
เออ ทำความสะอาดก็ไม่สะอาดฉันไม่ให้เยอะหรอกนะเอาเศษเหรียญฉันไปดีกว่า
ฮะเศษเหรียญงั้นเหรอหมายความว่าฉันจะเอ๊ะเขาโยนเลยเหรอเขาคิดว่าเราจนแล้วไร้ค่าขนาดนี้เสียเวลาให้กับมือไปเถอะค่ะคุณนาย
นี่
<laughs> ตลกชะมัดเลยอ่ะก็ใครบอกให้เกิดมาจนเหรอจ๊ะ <laughs> โอ้นี่พวกเขาดูถูกฉันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเพียงเพราะว่าฉันจนงั้นเหรอเป็นไรอย่างน้อยก็ได้เงินฉันจะเอาไปให้ยายฉันให้หมดรีบกลับบ้านไปหายายดีกว่าคิดถึงยายจังเลยโดนดูถูกแบบนี้นะและดูเหมือนว่าตอนนี้ยายของเธอนั้นไม่ได้กลับบ้านแน่ๆเพราะตอนนี้นั้นมินนี่คิดจะทำอะไรบางอย่างกับคุณยายยายดูนั่นสิให้ยายดูอะไรเหรอยายมองไม่เห็นแล้วหยานยายอยู่ไหนนั่นมันยายนี่กับเพื่อนของเอ๊ะคุ้นจังเดี๋ยวเข้าไปหาคุณยายดีกว่า
ไม่ เอ๊ะ นี่เธอ
ฮะ
กาลัม คือว่าฉันมีอันนี้มาให้เธอด้วยอ่ะมีแว่นตาด้วยนะฉันไม่ได้ใช้แล้วว่าจะเอามาให้ยายน่ะ
โอ้นายดีจังเลยขอบคุณมากเลยนะว่าแต่ทำไมเพื่อนนายได้ไปอยู่กับยายของฉันล่ะ
ฮะ
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปหายายดีกว่านะยายเอ๊ะรถระวัง
และตอนนั้นเองที่อุบัติเหตุก็ได้เกิดขึ้น
แต่แล้วดูเหมือนว่ามินยองนั้นจะผลักคุณยายล้มลงนี่แน่ฮะ
ลง
ตายแล้วไปดีกว่า
โอ้ ยาย
ไม่จริงไม่นะไม่จริงใช่ไหมไม่นะไม่ หนีดีกว่าหนีดีกว่าแกไปหาแม่ก่อนนะ
รีบ
ฉันยังไม่ได้บอกลาหลานฉันเลยทำไมยายทิ้งหนูไปแบบนี้
ยาย
ตอนนี้มินนี่นั้นเสียใจมากๆจนมันทำอะไรไม่ถูกแล้วทรงจำของคุณยายก็ได้ผุดขึ้นมาก่อนที่เธอจะสิ้นใจตายกาลามหิวแล้วเหรอลูก
ความ ไอ
ไอ้ค่ะกาลามหิวแล้วค่ะทำไงดีคิดถึงตอนนั้นจังเลยนะเราไปทำความสะอาดที่บ้านคนรวยเขาจะกินอาหารเหลือไว้แล้วก็จะเอาไปทิ้งเปลี่ยนอาหารให้ใหม่ด้วยนะครับมันไม่อร่อยเอาอันนี้ไปทิ้งด้วยได้เลยค่ะจะเอาไปทิ้งตอนนี้แหละค่ะคุณผู้ชายเรื่องมากชะมัดเลยนี่พวกเธอน่ะจะเอาขนมไปกินไหมเขาทิ้งแล้วนะอย่าเพิ่งทิ้งได้ไหมหลานฉันหิวข้าวพอดีเลยฉันขอแล้วกันนะกะลำยายได้ข้าวแล้ว
โอ้ย พวก ทิ้ง ไอ้ น่ากินจังเลยค่ะ
กินเยอะๆนะหลานกินนะอร่อยจังเลย คุณยายจ๋าหนูคิดถึงยายนะ ยายยังมองไม่เห็นเลยอะแทนที่จะมองเห็นฉันก่อน
กาลามไม่เป็นไรแล้วนะคุณยายไปสบายแล้วแล้วนี่เธอจะเอายังไงล่ะเช็ดหน้าเช็ดตาก่อนนะอย่าร้องไห้
พาฉันไปแจ้งตำรวจทีชั่วต้องได้เข้าคุก
คน
แม่หนูกลัวความผิดจังเลยมินนี่ลูกไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวแม่นี่จะจัดการเองมันจะจับลูกงั้นเหรอไม่มีทางซะหรอกพวกเรามีเงินสักอย่างเดี๋ยวเราจะจ้างตำรวจเองไม่ต้องร้องไห้นะลูกนะและในที่สุดการัมเองก็ตัดสินใจไปแจ้งตำรวจเพื่อที่จะให้คนชั่วนั้นเข้าคุกคุณตำรวจคะ
มีอะไรให้ผมรับใช้งั้นเหรอครับ
ฉันขอแจ้งจับคุณมินนี่ค่ะฉันเห็นต่อหน้าต่อตาว่าเธอน่ะผลักคุณยายฉันล้มลง
ใช่ครับผมจะเป็นพยานเองผมเห็นรถชนเธอด้วยครับได้ฮะไปหาหลักฐานมาใหม่นะครับหลักฐานแค่นั้นมันไม่พอหรอก
ไม่ แต่ดูเหมือนว่าคุณตำรวจนั้นจะปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาซึ่งมันไม่ยุติธรรมกับเธอมากๆ
กลับไปเถอะครับที่นี่ผมไม่รับทำคดีแล้วไป ขอโทษนะครับผมต้องการเงินด่วนช่วงนี้
และดูเหมือนว่าคุณตำรวจนั้นจะโดนจ้างจากใครบางคนนั่นก็คือคุณแม่ของมินนี่นั่นเอง
ผมไล่เธอกลับแล้วครับคุณนาย
ดีมากช่วยปิดคดีที่เหลือให้ด้วยล่ะอย่าให้ลูกฉันไปยุ่งกับตำรวจ
ครับคุณนาย
ลูกสาวของฉันน่ะต้องปลอดภัยสุดท้ายแล้วเธอเองไม่ได้รับความยุติธรรมคนร้ายก็ลอยนวลตัวฉันไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อไปยังไงแล้วฉันอาจจะต้องหนีไปสักที่เอาผ้าของนายคืนไปนะแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันสักที
เอ๊ะเธอหมายความว่ายังไงนะ
นั่นมันก็เป็นเพราะนายไม่ใช่เหรอที่มายุ่งกับฉันตลอดฉันจะไม่อยู่แล้วฉันจะแก้แค้นแทนเอง
นี่เธออยู่กับฉันเถอะนะฉันจะดูแลเธอเอง
นายไม่ต้องมายุ่งกับฉันอีกต่อไปในเมื่อตำรวจทำอะไรก็ไม่ได้ฉันจะตามล่าแกแน่นอนนางมินนี่คนที่มันฆ่ายายฉันมันสมควรได้รับโทษ3 เท่าและแล้วเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆ3 ปีผ่านมาดูเหมือนว่าแท็กนั้นจะยังคงรอคอยให้เธอกลับมาที่เดิมเสมอ
ผ่านมา3 ปีแล้วนะเธอจะสบายดีไหมเนี่ยการามเองจะคอยเฝ้าห้องนี้รอให้เธอกลับมาที่เดิมฉันรักเธอนะฉันเชื่อว่าเธออยู่ที่ไหนสักแห่งหนนี่แหละฉันคิดถึงเธอนะการามเธอเองคงเลิกตามหามินนี่แล้วสินะ
และแล้วเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าตอนนี้การำนั้นไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป
คุณการำสวัสดีครับ
นี่ พวกนายไม่ต้องหวัดดีฉันก็ได้หรอกนะ พวกนายเองก็เป็นเพื่อนฉันนี่เหมือนว่าเธอนั้นอยู่แก๊งอะไรสักอย่าง
ดู คือว่าคนที่ให้ไปตามหาตอนนี้เราพบตัวแล้วนะครับ
แน่นอนว่าเธอนั้นไม่ยอมหยุดค้นหามินนี่
ฮะ
มินนี่งั้นเหรอ ดีเลย มันอยู่สนามบินนี้เหรอ
ครับ
ในที่สุดฉันก็เจอตัวมันแล้วสินะ
แล้วเธอจะทำยังไงต่อไปเหรอ3 ปีแล้วเธอควรให้อภัยได้แล้วมั้ง
คนอย่างฉันไม่มีทางให้อภัยคนที่มันฆ่ายายของฉันหรอกนะ ไปเตรียมแผนการซะ ฉันจะจัดการมันวันนี้แหละ และในที่สุดดูเหมือนว่าแผนการของเธอนั้นไม่มีวันหยุดแน่นอน ไม่ว่าแกจะหลบความผิดแค่ไหน แกก็หนีความผิดไม่ได้หรอกยายมินนี่ ฉันจะเอาคืนให้หมด ลูกสาวแม่ได้เวลาบินหนีแล้วลูก แม่กลัวมันตามมาหาลูกจนเจอลูกต้องหนีออกจากประเทศไทยให้ได้นะ3 ปีนี้ไม่ปลอดภัยจริง ๆ เลยนะนางนั่นยังไม่หยุดตามหาหนูอีกเหรอ หนูกลัวไปหมดแล้วนะ แต่ก็ช่างเถอะค่ะ เดี๋ยวหนูก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศแล้ว ก็แค่ยายตายมันจะอะไรกันนักกันหนา ตามล่าฉันอยู่ได้เฮ้ย เอ๊ะ เฮ้ย ดีใจจังเลยได้เจอแท็กด้วย
เป็นไปได้ไงอะยังไม่ตายอีกเหรอฉันคิดว่ากาลัมกำลังตามหาเธออยู่นะฉันไม่ขออยู่ใกล้เธอดีกว่านะฉันยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้
ฮะ นายหมายความว่ายังไงนะคงรังเกียจฉันอยู่สินะ
ยัง เธอระวังตัวไว้ให้ดีเถอะกาลัมกำลังจะตามหาเธออยู่นั่นแหละ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนายก็รู้เรื่องด้วยเหรอเนี่ย ตายแล้วฉันก็มันเป็นเพราะนายนั่นแหละที่ทำให้ฉันต้องฆ่ายายนะเข้าใจไหมเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
นั่นมันเป็นเพราะเธอต่างหากจะมาโทษฉันทำไมล่ะไม่อยู่แล้ว
ในที่สุดเธอก็เห็นตัวจนได้ นางมินนี่
คนนี้แหละมินนี่สุพิชาคนที่ผลักคุณยายคุณล้มน่ะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้ไปกันได้นะทำไมกัน อะไรเนี่ยมายืนเกะกะทำไมยะหลบไปสิเดี๋ยวฉันก็จะไปบินแล้วรู้ไหมว่าฉันสายเนี่ยออกไปยังทำตัวแรงเหมือนเดิมเลยสินะแกจำฉันไม่ได้งั้นเหรอมินนี่ฉันจะจำได้ไงล่ะแกเป็นใครนั่นน่ะเมื่อ3 ปีก่อนแม่แกแล้วก็แกเนี่ยทำอะไรไว้กับยายฉันล่ะฮะดูไว้นะฉันเองการัม
การัม
การัมฉันกลัวแล้วไม่นะคงจะรู้ตัวดีสินะว่าแกจะต้องชดใช้ชีวิตแทนยายของฉัน
แก ไม่นะ
เอ๊ะลูกสาวฉันไม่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 ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะฉันไม่ให้แกมาทำร้ายลูกฉันอีกแล้วหนีไปหนีไปสิรีบไปเลยทีแบบนี้มาทำเป็นขี้ขลาดตาขาวไปดีกว่าเอ๊ะไปเลยนะ
แม่หนูกลัว แม่
อะไรกันเนี่ยมันไม่ทำอะไรลูกฉันงั้นเหรอมันคิดจะทำอะไรกันแน่ลูกสาวของแม่รีบหนีไปเลยนะลูกนะสายตาของนางนั่นมันปีศาจชัดๆเลย
แม่จ๋าหนูลาก่อนนะอีก10 ปีไว้เจอกันหนูกลัวยายนั่นนะ
เอาละทุกอย่างเตรียมพร้อมแล้วครับเริ่มเลยไหมอย่าลืมใช้มือถือสั่งล่ะเข้าใจไหมฉันเองก็ขอไปเจอใครบางคนก่อนพวกนายจัดการเลยนะที่สุดแท็กนั้นเฝ้ารอให้เธอนั้นกลับมาเจอกันความฝันตอนนี้เขาก็เป็นจริงแล้วการัมเองก็เดินมาจากด้านหลังไม่ได้เจอกันนานเลยนะแท็กจำฉันได้ไหมนะ
นะ กา เอ๊ะเฮ้ย
ยังไงตกใจฉันเหรอถึงนายจัง
คิด การัมในที่สุดฉันก็ได้เจอเธอหายไปไหนมาเนี่ยฉันออกตามหาเธอแทบแย่
แต่เอ๊ะคือมินนี่อยู่ที่สนามบินนี้นี่นะเธอไม่คิดจะทำอะไรเขาหรอกใช่ไหมหมายความว่ายังไงน่ะการัมเธอคิดจะทำอะไรนายคิดว่าฉันคงเลิกแก้แค้นมินนี่แล้วสินะเปล่าหรอก
ฉันไม่สามารถกลับไปเป็นคนเดิมได้หรอกนะและนี่คือสิ่งเดียวที่ฉันจะมอบให้คุณย่าฉันได้
เอ๊ะ เธอหมายความว่ายังไงกันเหรอก็นี่ไงล่ะ เครื่องบินแล้วสินะ แต่เอ๊ะ อะไรเนี่ย เอ้ยทำไมเครื่องมันร้อนจัง
เอ๊ะเธอหมายความว่ายังไงนั่นน่ะเฮ้ย
ดูเหมือนว่าเครื่องบินที่มินนี่นั่งไปนั้นระเบิดออกมาแตกเป็นเสี่ยงๆก็ตอนนี้ฉันแก้แค้นสำเร็จแล้วแหละหนังนั่นตายก็ได้สิดี
ไม่นะกาลัม
และฉันเองก็ขอเลือกเส้นทางของฉันเราอย่าได้เจอกันอีกเลยนะตอนนี้เครื่องบินระเบิดแล้วครับนายไปกันดีกว่านะเราต้องกลับไปดูเด็กๆที่นั่นด้วยแน่นอนว่าตอนนี้เธอแก้แค้นสำเร็จและคนที่อยู่ต่อด้วยความทรมานก็คือแม่ของมินนี่นั่นเองพวกเรากลับกันเถอะ
ไม่นะลูกฉัน นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
เมื่อเธอแก้แค้นสำเร็จเธอเองก็ได้กลับมาที่แห่งนี้
พี่กาลัมมาแล้ว
พี่กาลัมพี่กลับมาแล้วเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะวันนี้พวกพี่ๆเอาตุ๊กตามาฝากด้วยนะดูเหมือนว่าเธอนั้นจะเปิดสถานที่แห่งนี้รับเลี้ยงเด็กที่ยากจนเพราะว่าการำเข้าใจดีว่าความยากจนนั้นมันเป็นยังไงและนี่แหละคือเส้นทางชีวิตของเธอจบแล้ว
เย้เย้ พี่กาลัม